เอา ไปมาคุณ ยังไม่คุกเข่ารับองค์การเลย
เออ
อืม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 ้
เอ ยจีลิงสัน
อืม
มันหนุกกันหน่อยนี่วะ
ไรเหตุผลคุกเข่ารับราชโองการสิ
เออ
ไปมาอุ่นลุกขึ้นก่อนแล้วรับราชโองการแห่งบอลเนี่ยนี้ก่อนจะมีความผิดนะเออ
ลุก ใช่
เล่นบอลเนี่ยเนี่ย
ใช่สิ
เชิญเด็ดมาเหวยด้วยกันดีไหมฮะ
เจ้าอย่าพูดจาเหลวไหลอีกคุกเข่ารับราชโองการเดี๋ยวนี้
มันจะหนักหนาแค่ไหนเชียวฮะ มันดื่มกันก่อนดีกว่านะดื่มแล้วมันเดียวเอาป่ะ
เจ้าลิงน้อยบังอาจมากเหลือเกินนะ จะรู้ความผิดของตนไหมดื่มเหล้าเอะอะสร้างความไม่สงบในสวรรค์
ชวนอ่ะ
เทพทั้งหลายละทิ้งหน้าที่การงานมีความผิดทุกเทพ
ข้าจัดงานเลี้ยงเพื่อนฝูงแล้วมันผิดตรงไหนฮะใครไม่พอใจให้เข้ามาคุยกับข้าก็ได้
ไปมาอุ่นจะบังอาจมากนะกล้าหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนะ
เราทุกคนทำงานให้กับเง็กเซียนฮ่องเต้นี่นะเนี่ยเนี่ยอักษรแค่สองคำข้าไปมาอุ่นอักษรสามคำนะนับแล้วก็ใหญ่กว่าคำหนึ่งนะ
เจ้าไม่ใช่ขุนนางใหญ่โตอะไรนักหรอกนะ จะบอกให้เอาบุญนะตำแหน่งขุนไปมาอุ่นของเจ้าอะ เป็นแค่คนเลี้ยงมาสวรรค์เท่านั้นเอง
ใครบอกว่าข้าเป็นคนเลี้ยงม้ากันบอกมา ตำแหน่งข้าใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่
จะบอกเข้ามาตำแหน่งข้าสูงไหม
<laughs> เจ้าจงฉี่ใส่กะลาและชะโงกดูเงาของตนจะไม่แค่คนเลี้ยงมาแค่คนเลี้ยงมาเท่านั้นเอง
เทพทั้งหลาย ข้าชอบพวกเจ้าทุกคนนะแต่ข้าไม่ชอบสวรรค์นี่เลยข้าจะไปแล้วนะ มีโอกาสไปเที่ยวฮูโกซันของข้าบ้าง